แม้ว่าฉันจะยังไม่เข้าข่ายเป็นผู้สูงอายุนะคะ แต่งานนี้ก็สร้างความสะเทือนจิตสะเทือนใจเหมือนกัน เพราะว่านี่คือ Aging Thailand จัดงาน 1 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันผู้สูงอายุโลก <laughs> ถามว่าเฮ้ยแม่บอยสูงอายุแล้วเหรอ พี่บอยมางานนี้แล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือหลายส่วนงานเนาะโดยเฉพาะสวเองเนี่ยผู้สูงวัยเองเนี่ยเขาตื่นตัวกับวันนี้ เพราะว่าเป็นวันของพวกเขานะคะแล้วก็ประเทศไทยเราหลายๆคนอาจจะมองผ่านเนาะอาจจะเคยได้ยินว่าประเทศไทยเราเข้าสู่ช่วงภาวะของประเทศที่มีผู้สูงวัยเยอะเด็กรุ่นใหม่คนเกิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวที่ใกล้ตัวมากเลยนะเพราะอย่างน้อยตัวเราเองก็มีพ่อมีแม่หรือว่าคนในครอบครัวที่สูงวัยและพี่บอยเองแม้ว่าตอนนี้จะไม่เข้าเลข5แต่ใกล้มากแล้วก็จะนับโตนับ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 ไปอีกไม่กี่ปีเนี่ยก็จะสูงวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามางานนี้พี่บอยเห็นอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สูงวัยก็จริงแต่ว่าอะไรที่เรามาในงานนี้เราจะช่วยทำให้เราได้รู้จัก เรื่องที่เราคิดว่าในอนาคตเราจะเจอแล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมป้องกันมานะครับวันนี้มีอันภูวนาถมีปิงปอง และมีกิจกรรมที่น่ารักมีเดินแบบแฟชั่นมี dance นะฮะแล้วก็โดยรอบอาหารนี้อยู่ที่ไอคอนสยามเนาะโดยรอบเนี่ยเขาก็จะมีบูธของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุการบริการเพื่อผู้สูงอายุนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อผู้สูงอายุแล้วก็โรงพยาบาลนะฮะโดยเฉพาะโรงพยาบาล King's Hospital International โรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเขาก็มีวอร์ดหรือว่ามีแผนกที่จะดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อให้คุณเด็กคุณเป็นวัยรุ่นคุณก็ต้องอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุเพราะผู้สูงอายุเยอะมากๆในปัจจุบันไปดูกันว่าข้างในมีอะไรที่บอยจะพาไปดูนะสีสันมากมายรวมถึงโชว์ต่างๆค่ะ เป็นงานที่มีคุณค่ามากๆพี่บอยมองว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ เราจะเจอในอนาคตแน่ๆแล้ววันนี้มาเป็นการ kick off เราเริ่มต้นหลายๆคนที่คิดไม่ถึงว่ามันมีความสำคัญเหรอสำหรับวันผู้สูงอายุหรือว่าเรื่องผู้สูงอายุในเมืองไทยในญี่ปุ่นหรือในประเทศใหญ่ๆประเทศเขาเจริญแล้วเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเพราะว่าสัดส่วนผู้สูงอายุเขาเยอะเนาะแต่บ้านเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นและวันนี้ก็คือ งานสำคัญที่จะทำให้หลายคนตระหนักรู้ว่าผู้สูงอายุในเมืองไทยมีเยอะมากๆเราต้องให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ว้าว เสียงดูเต่งตึงเลยค่ะ ไม่มีกุยเลยค่ะคุณแม่
เริ่มต้นกันที่ทีมที่1นะครับนี่คือผลงานที่ชื่อว่า The Mermaid Rockstar ไหมจ๊ะนี่ มีถึงทีมที่ 3 กันแล้วนะครับเอาวัสดุเหลือใช้ครับมาปรับใช้เกิดประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีใครยิ่งหย่อนเลย กระโปรงสุ่มตรงที่เป็นช่วงต่อระหว่างหลอดของคุณแม่นะคะ อันนั้นคือแบบ มีอะไรบางอย่างที่มันสวยมาก
หมายเลข8ครับ ขอเชิญคุณบุษยา นะครับมอบของรางวัลให้นะฮะ10,000 บาทจ้า Aging Thailand International Day of Older Person สนุกดีนะฮะ เราไม่ควรคิดว่าแบบความแก่มันเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะหัวใจหลักๆทั้งหมดของงานเนี้ยก็วนอยู่กับรอบของสุขภาพ แต่ว่าสุขภาพมันไม่ได้เป็นแค่กายอย่างเดียวนะ สุขภาพกายใจสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลย รวมถึงเรื่องของการที่แบบทำยังไงจะ เน้นเรื่องของการป้องกันมากกว่าการรักษา ก็คืออย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษาที่สุดก็คือครอบครัวแหละครับผมคิดว่าก็เป็นสถาบันที่แข็งแรงที่สุดเราก็ต้องแข็งแรงที่สุด
ผมเนี่ยได้พาคุณแม่นะฮะมาเที่ยวงานนี้ด้วยเพราะปกติแล้วเนี่ยคุณแม่ผมก็จะเป็นหาอีเวนต์นิดนึงผมเองผมไม่ค่อยเรียกผู้สูงอายุผมจะชอบเรียกวัยเก๋า เพราะว่าจะไม่ค่อยให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นสวพอเราไปจำกัดความว่าเป็นสวเขาจะต้องรู้สึกว่าพอภาพความเป็นสวปุ๊บนั่งดูทีวีฟังวิทยุอยู่บ้านอย่างเดียวกลุ่มวัยรุ่นก็มีที่เที่ยวของเขาหรือวัยเก่าๆเนี่ยเขาก็มีที่ไปเหมือนกันอย่างงานวันนี้เป็นต้นแล้วผมว่าแบบนี้ครับมันดีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งไปอยู่บ้านนะ มันจะยิ่งทำให้ท่านเนี่ยป่วยจะยิ่งทำให้ห่อเหี่ยวจะยิ่งทำให้ชีวิตมันเหี่ยวเฉาครับ
เธอพอแม่อายุเยอะแล้วเราต้องดูแล
ก็ดูแลกันไปตามความรู้สึกตามหัวใจของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูอะรู้สึกว่าหนูอะโชคดีในบ้านหนูคนที่แข็งแรงที่สุดอะคือเขาเดินเหินเขาอะไรสบายนะพี่บอย
อ่า
คือเขาหัวเข่าดีมากแล้วหนูรู้สึกว่าการตัดสินใจที่หนู ดูแลเขาแล้วก็ตัดสินใจได้ดีที่สุดในชีวิตที่หนูตัดสินใจทำอะก็คือให้เขาผ่าตัดหัวเข่า
เออ แล้วตัวเราเองก็จะเข้าสู่คนอายุเยอะ
ใช่ต้องหมั่น check up ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาเพราะเราใช้ชีวิตไปเราไป search ใน Google เราก็ไม่รู้ว่าสัญญาณเนี้ยมันถูกต้องกับ
คืออะไร
match กับเราหรือเปล่าหนูว่าเราต้องคอย check up นะเรื่อง check up สำคัญเรื่องการเสื่อมสภาพตามวัยก็สำคัญตัวเราเองไม่เคยปวดหลังอยู่ดีวันหนึ่งมันก็ปวดอยู่ดีวันหนึ่งตื่นมามันไม่สดชื่นเหมือนแต่ก่อนมันก็เป็นเหมือนกับเราก็ต้องรู้ว่าวิตามินเราขาดอะไรบ้างวิตามินของเรากินได้แบบไหนวิตามินของแม่กินได้แบบไหนมันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า เออ